สวัสดีครับอยู่กับ เอฟ ซี สุขุมทุกคนครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้งานเข้าครับสองงานซ้อนเลยเผาศพนี่บ่ทันได้เสร็จครับ อ่าเจอศพใหม่มาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะผมก็เผาไว้ผมก็ได้มาเคลียร์ครับตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มกว่า สี่ทุ่มแล้วครับก็ได้เวลาแล้วสิมาเบิ่งว่าไหม้เบิดบ่เบิดนี่ผมสิซวยบ่นี่พี่น้องเอ้ย เออบ่ได้เบิ่งจักเที่ยจักถ่านเบิดบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้ามาเบิ่งพร้อมกันครับ ไฟยังติดบ่ไฟยังกล้าบ่หรือมันเป็นจั่งใดครับพี่น้อง เดี๋ยวเปิดไฟศาลาก่อนครับ <laughs> อันตรายเลย เปิดไฟศาลาก่อศาลาก่อนเพิ่นว่า ให้มันแจ้งๆจักหน่อย เออนี่ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง เผาไว้ก็บ่ได้มาเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย จักหมดบ่เบิดหรือจักเป็นจั่งใด เบิ่งพร้อมกันครับ อย่าว่ายังคือเก่าเด้อ โอ้ยเกือบแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับนี่คือเหตุผลที่การบ่ได้เคลียร์เด้อพี่น้องมันสิเป็นในลักษณะนี้ คนอะไรทุกอย่างเลย อันนี้ถือว่าเบิดแล้วครับแต่ว่าถมไปก็ สิยังหลายกว่านี้เดี๋ยวเรา ต้องใส่ตัวนี้ ฮึบ ในการเคลียร์ครับ ฮึบ ฮึบ คนยังเป็นคนอยู่เลย นี่แหละคือเกิดเกิดจากการบ่ได้เคลียร์ครับ หัวยังอยู่เป็นหัวอยู่เลย นี่ครับตั้งขางต้องเบิ่งให้ดีพี่น้องนั่น เศษนี่เหลืออยู่เราต้องเคลียร์จั่งซี้ครับ ซ้อมลานครับซ้อมลาน เบิ่งข้างนี้นำ ข้างหน้าข้างหลัง ข้างล่างมันเป็นจั่งใดยังบ่ ข้างหัว ข้างนี้เราก็ต้อง เฮ็ดมุมจั่งซี้ครับนี่ ตัวปลายต้องค้างอยู่จั่งซั้นตัวขอบก็ต้องอยู่หม้องนี้ เน็กเข้ามาจั่งซี้ครับ วิธีการเด้อผู้ใดอยากเป็นสัปเหร่อเด้อรูดครับรูดยาวๆจั่งซี้เลย มันสิออกลงมาหมดครับ นั่นละถูกต้อง นี่คืออาจสิวินแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยครับ ปึ๊บ ปั๊บอึ๊บ โอ้หนักจับมือเดียว หนาวครับ เป็นไงพี่น้อง เห็นกันทุกคนทั่วหน้า บรรยากาศก็หนาวครับ มื้อนี้ได้อันนี้มาผูก ผูกไว้เฮ็ดหยังวะติ มันสิได้ดึงง่ายครับ เวลานั้นจั่งสิบ่ร้อนเนาะ เอฟ ซี เนาะ แต่ที่ถามเข้ามาหลายครับ อันนี้ผมก็ตอบไปหลายอย่างแล้วเนาะ ที่มันมีเอาผ้าเอาน้ำใส่มื้อนี้ก็คือว่า กันบ่ให้ควันออกครับ นี่มันสิมีควันดำๆนี่เจ้าเห็นบ่ มันสิออก เมรุใหม่แล้ว สิเฮ็ดเตาให้ดูดดีอิหยังดีนี่แหละ ประมาณนี้นะครับเนาะ เอาให้เบิ่ง เป็นใด มื้อนี้ก็ดีอกดีใจหลายครับ พ้อ เอฟ ซี ช่วงนี้ก็โควิดเด้อพี่น้องเด้อ รักษาเนื้อ อันนี้สัปเหร่อก็เพิ่นก็ปิดแมสอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ อ่า มื้อนี้มาเผาศพก็มี เอฟ ซี จากทางไหน เพิ่นก็มาทักทายหลายคนอยู่ก็ดีอกดีใจหลายนะครับเนาะ เพิ่นว่าโอ้เป็น เอฟ ซี สัปเหร่อ เอฟ ซี สปว่าซั่น อ่า บ่คิดว่าสิได้พ้อเจ้า ดีอกดีใจหลาย อ้าว ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ ได้พ้อหน้าเจอตาอาจสิบ่ได้คุย อ่า บ่ได้เว้าหาก็ญ้อนยากอยู่เนาะครับเนาะ บ่ได้ถามข่าวถามคราวเป็นจั่งใด ไปมาหาสู่เป็นหยังคือได้มางานนั้นงานนี้ ถ้าเพิ่นเบิ่งอยู่ อ่า ก็มาเบิ่งมาคอมเมนต์ได้ อ่า ว่าผมนี่ล่ะว่าซั่น พ้อซับ สัปเหร่อพ้อสปอยู่ พ้อเป็นเป็นตัวแท้ๆว่าซั่น อ่า มื้อนี้ก็อยู่โนนเจริญครับ หมู่ที่หนึ่งนะครับเนาะ ศพผู้ชายนั่นละ นี่แหละครับ มื้อนี้ก็คือว่าเจอสองงานครับ ผมเผาศพเสร็จประมาณบ่ถึงสามสิบนาทีครับ อีกศพหนึ่งก็โทรมา ผมก็เลยเข้าไปบ้านเลย บ่ได้ออกมาเบิ่ง ก็ปล่อยไว้ นี่แหละครับ สามทุ่มสี่ทุ่มก็จั่งออกมาเบิ่งล่ะครับ นะครับเนาะ ก็เหลือประมาณนี้ ที่เปิดให้เห็นเทื่อแรกก็คือนั่นล่ะครับ ศพที่บ่ได้เคลียร์บ่ได้หยังเลย อ่า มันก็สิเหลือเป็นโครงรูปคนอยู่คือเก่านะครับเนาะ อ่า ถ้าเจอศพไหม้ยากล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ไหม้ยังดำอยู่คือลือนี่ผมก็เคยเจอมาแล้วครับ ต้องเติมถ่านไปอีกครับ เกือบแล้วเฮาเกือบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นยังบุญยังคุณเพิ่น อ่า พ่อเพิ่นก็มีบุญ อ่า พ่อเพิ่นก็คนวัดคนวานะครับเนาะ พ่อเพิ่นก็คนวัดคนวา อ่า อยู่วัดอยู่วา ก็ถือว่าอย่างดีครับ ทำบุญสะสมบุญ ทุกผู้ทุกคน สะสมบุญนะครับเนาะ ก็เป็นดีอกดีใจหลายพี่น้องเอ้ย อ่ะ ปิดก่อน ถือว่าฮ้อนแล้ว นี่เอาผ้ามัดนี่มันสิปิดง่ายครับยาม เดี๋ยวเราไปลงไปเบิ่งกระดูกทางหลัง จะได้นี่ มื้อนี้เพิ่นก็สิเก็บอัฐิประมาณ ประมาณตีสี่คือเก่าเนาะครับเนาะ อยู่ผู้เดียวครับเงียบเหงาพี่น้องเอ้ย มิดซีรีอยู่ครับ กระดูกก็ลงมาประมาณนี้แหละพี่น้องอ่ะเห็นกันทุกคนทุกหน้าแล้วเนาะเบื่อบ่พี่น้องเบิ่งคลิปสัปเหร่อแล้วเบื่อบ่ลงแต่คลิปเก่าๆให้เบิ่งคือบ่ไปถ่ายแนวอื่นแหน่เพิ่นก็สิว่าติโอ้จักสิให้ผมไปถ่ายอิหยังเนาะถ่ายรถถ่ายลาเจ้าก็บ่เบิ่งให้ถ่ายผีนี่ตั่วเบื่อเวลาท้าผีก็เฮ็ดบ่เป็นคือเพิ่นดอกนะครับเนาะนั่นไฟติดเองอีกแล้วโอ้เขาเอิ้นไฟอัตโนมัติอย่าตื่นเตร็วครับอย่าตื่นเตร็ว <laughs> นี่แหละครับก็คือว่าเนาะอ่าดีอกดีใจหลายขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามเบิ่งทุกคลิปนะครับเนาะผู้ใดเบิ่งคลิปจบทุกคลิปอ่าบางคลิปก็บ่อาจสิมีโฆษณาบางคลิปก็อาจสิบ่มีโฆษณาอ่าถ้าผู้ใดสงสารสัปเหร่อหรือเหลือโตนชาติอ่าก็อ่าอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆเฮาเฮ็ดสู้ต่อไปครับผมอ่าเนาะครับเนาะการมาเฮ็ดอันนี้ก็คือเฮ็ดด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์บ่ได้เรียกร้องเงินทองของมีค่าอันใดนะครับเนาะบ่ได้เรียกร้องเงินก็แล้วแต่พี่น้องสิเห็นความดีศรัทธาจากสัปเหร่ออ่าบ่กดข้ามโฆษณาให้ก็เป็นหยังบุญยังคุณลังอ่าอันก็สิบ่มีโฆษณาย้อนว่ามันติดเหลืองเนาะครับเนาะติดเหลืองคือหยังครับติดเหลืองคือมันบ่เหมาะสมลางเทื่อก็ถ่ายไปถูกโลงศพแหน่ถูกศพถูกนั่นถูกนี่อ่าก็อาจสิบ่มีอันนั้นอันนี้บ่มีโฆษณาเข้าเว้าง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าผมเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อมื้ออื่นเช้าอ่าเก้าอ่ามื้ออื่นเช้าบ่แม่นเก้านาฬิกาเว้าผิดบ่แม่นงานแต่งเนาะพี่น้องเนาะหลงๆลืมๆแหน่ช่วงนี้อ่ามื้ออื่นเช้าตีสี่เดี๋ยวมาพบพ้อกันใหม่อ่าอยู่ทางวัดทางวาของเราคือเก่านะครับเนาะก็สิให้ถ่ายชมเบิ่งเรื่อยๆอ่ายามว่างก็ได้ถ่ายช่วงนี้ก็ยากครับทั้งอัดฟางแหน่แล่นไถนาแหน่อ่างานเกียรติงานดันดินโอ้สารพัดสารเพพี่น้องเอ้ยยากก็ขออภัยบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ลงหยังว่าหั้นก็ช่องถูกแบนไปนะครับเนาะอาทิตย์หนึ่งถ่ายติดเพลงเอ่อเพิ่นไปนะครับเนาะผู้ใดเบิ่งผู้ใดรู้คลิปเก่าๆกลับไปเบิ่งก็อาจสิรู้ได้รู้เรื่องทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อช่วงนี้ที่ถ่ายหยังก็ต้องระวังจักหน่อยเพราะว่าก็ถูกแบนไปแล้วอาทิตย์หนึ่งนะครับเนาะต่อไปอาจสิถูกสองอาทิตย์หรืออาจสิถูกปิดช่องไปจนได้ครับผมก็ขอระวังตัวผู้ใดเม้นอิหยังก็ดีอกดีใจหลายเม้นด่าก็ขอบคุณครับเม้นบ่ด่าก็ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อผู้ใดให้คำแนะนำอันใดก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนอ่าผมก็ขอโทษอีกอย่างหนึ่งที่บ่ได้เว้าภาษากลางนะครับเนาะถ้าเว้าภาษากลางนี่ผมก็เว้าบ่ได้เว้าบ่ถ่องเว้าบ่ชัดเว้าบ่ว่ามันเว้ายากนะบ่ได้เว้าโดนครับอยู่กับลาวมาโดนเนาะพี่น้องเนาะอย่าให้ผมเว้าเถาะเว้าก็สิตกลาวอีกหัวเราะข้อยอีกเนาะอ่าอดทนอดใจสู้ฟังเอาสากลพี่น้องเอ้ยบัดมันฟังได้มันสิรู้ บ่อนไขดอกเพิ่นว่า อ่าเนาะครับเนาะฟังเอาฟังเอา แกะเอาอันนั้นอันนี้ก็คล้ายๆกันล่ะครับไทยลาวเป็นพี่น้องกันเอ้าคลิปนี้เดี๋ยวสิปิดไฟซะก่อนอำลาพาจาก เอฟ ซี อ่ะสุขุสุคนไปเด้อครับเด้อคิดฮอดคิดถึงเด้อมื้ออื่นเช้าตีสี่มาพบพ้อกันใหม่นะครับเนาะมื้ออื่นเช้าตีสี่เด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันใหม่อยู่หม้องนี้แหละครับเวลาเก่าก็สิเปิดไฟไว้จั่งซี้ล่ะครับแต่ว่าไฟศาลาปิดแล้วอ่ามามื้ออื่นเช้าหาบ่ได้ไฟฉายลืมมาง่ายๆนะครับเนาะเอาคลิปนี้ส่ำนี้ครับบ๊ายบาย เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่ยังฮักยังหวงยังฮักยังแพงกันนะครับเนาะผู้ใดเบิ่งอยู่ผู้ใดยังเป็นกำลังแรงใจติดตามหรือคนมาเบิ่งใหม่อ่าอ่าอยากเบิ่งสัปเหร่อก็ติดตามไว้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าอ่าหรือผู้ใดบ่ติดตามแล้วซักติดตามแล้วแล้วแต่กลับมาเบิ่งอยู่ก็ขอขอบบุญขอบคุณคือเก่านั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะอย่าถิ่มอย่าปะกันเถาะพี่น้องเอ้ยของพอส่ำนี้อ่าอ่าลิ้นกับฟันยังมีการกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดาครับอ่าคนเฮาท้องคนละพ่อคนละแม่ก็อาจสิความคิดอาจสิแตกต่างกันไปนะครับเนาะอาจสิมีความคิดแตกต่างกันไปทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้ออ่าเป็นยังบุญยังคุณครับได้พบพ้อกันได้เป็น เอฟ ซี กันนั่นล่ะเพิ่นว่าเป็นจังบุญครับผู้ใดเบิ่งจบบอกคอมเมนต์ใต้คลิปให้เด้อรวยๆเฮงๆสวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนครับสำบายดี